ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน การประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นางณัฐนิช เลาะปนสา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวถนน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหัวถนน หมู่ที่ 8 ตำบลปริก อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสงขลาเขต 3 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัยปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีนักเรียน 135 คน ครู 10 คน พนักงานราชการ 2 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน และผู้อำนวยการโรงเรียน 1 คน รวมทั้งสิ้น 15 คน ประวัติโรงเรียน โรงเรียนบ้านหัวถนน เปิดสอนในวัดหัวถนน ซึ่งมีพระอธิการอินทอง เจ้าอาวาสวัดหัวถนน เป็นผู้ริเริ่มในการจัดตั้งขึ้น ทำการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2473 วันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2561 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา สงขลาเขต 3 ได้แต่งตั้งนางณัฐนิช เลาะปนสา มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวถนน จนถึงปัจจุบัน ประเด็นท้าทายของผู้อำนวยการโรงเรียน ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนารูปแบบการดำเนินงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้หัวถนนโมเดล เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนบ้านหัวถนน หัวถนนโมเดล ประกอบด้วย Heart หัวใจ Understand ความเข้าใจ Active Learning การศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเอง Teaching การสอน Administration การบริหาร Network โครงสร้าง หรือเครือข่าย Opinion ความคิดเห็น New Part ส่วนใหม่ หรือด้านใหม่ 1. สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ขั้นตอนที่ 1 ขั้นวางแผน การวางแผนต้องใช้ทักษะความรู้ ความเข้าใจ ประชุมวางแผนชี้แจงคณะครู และผู้เกี่ยวข้องเพื่อวางแผนการดำเนินงาน วิเคราะห์สภาพปัญหาปัจจุบัน แต่งตั้งคณะกรรมการดูแลระบบช่วยเหลือนักเรียน 2. วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ขั้นตอนที่ 2 ขั้นปฏิบัติตามแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน แผนพัฒนาการศึกษา โครงการการพัฒนารูปแบบการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้กระบวนการและขั้นตอนของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน 1. การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล กิจกรรมเยี่ยมบ้าน กิจกรรมการเรียนการสอน การสอบถาม และการสัมภาษณ์ 2. การคัดกรองนักเรียน คัดกรองนักเรียนเป็น 4 กลุ่ม นักเรียน 135 คน กลุ่มปกติจำนวน 114 คน กลุ่มเสี่ยงไม่มี กลุ่มมีปัญหาจำนวน 5 คน กลุ่มพิเศษ นักเรียนอ่านเขียนไม่คล่อง 16 คน ผลการแก้ปัญหากลุ่มเสี่ยงไม่มี กลุ่มอ่านเขียนไม่คล่อง คงเหลือจำนวน 10 คน แก้ปัญหาโดยการสอนซ่อมเสริม เวลา 15:30 น.ถึง 16:30 น.และประชุมผู้ปกครองทำ MOU 3. การป้องกันและแก้ไขปัญหา การป้องกันและแก้ไขปัญหา ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครูให้ความเอาใจใส่กับนักเรียนทุกคนอย่างเท่าเทียม ไม่ปล่อยปละละเลยนักเรียน การสร้างภูมิคุ้มกัน การป้องกัน และแก้ไขปัญหาของนักเรียน จัดกิจกรรมโฮมรูมก่อนเรียนทุกวัน กิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน 4. การพัฒนาและส่งเสริมนักเรียน กิจกรรมประชุมผู้ปกครองชั้นเรียน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมทำได้ขายเป็นเสริมทักษะชีวิต 5. การส่งต่อ ทางโรงเรียนได้เตรียมการส่งต่อ 2 แบบ คือ 1. การส่งต่อภายใน คือครูประจำชั้นส่งต่อไปยังครูที่สามารถช่วยเหลือได้ 2. การส่งต่อภายนอก การส่งต่อไปยังผู้เชี่ยวชาญภายนอก แต่นักเรียนโรงเรียนบ้านหัวถนนไม่มีปัญหา จึงไม่มีการส่งต่อนักเรียน ขั้นตอนที่ 3 ขั้นประเมินและสรุปผล ขั้นที่ 4 ขั้นปรับปรุงแก้ไข และวางแผนใหม่ต่อไป โดยประชาสัมพันธ์ให้ผู้เกี่ยวข้องได้รับทราบ กิจกรรมที่ 1 อบรมครูผู้รับผิดชอบงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษา และครูทุกคน กิจกรรมที่ 2 เยี่ยมบ้านนักเรียน ดำเนินการให้การดูแลช่วยเหลือนักเรียนตามกรณี เช่น ให้ทุนการศึกษา ให้ชุดนักเรียน นักเรียนมีแนวโน้มออกกลางคันจำนวน 1 คน คือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เด็กชายจีรวัฒน์ ปราบณรงค์ ขาดเรียนตั้งแต่ 16 พฤษภาคม 2566 ถึง 11 มิถุนายน 2566 ซึ่งได้ตามนักเรียนกลับมาเรียนตามปกติ จากกิจกรรมเยี่ยมบ้านภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 นักเรียนมีความยากจนพิเศษจำนวน 81 คน ซึ่งได้ดูแลให้ความช่วยเหลือเบื้องต้น และมอบทุนการศึกษาให้ ซึ่งผลที่ปรากฏกับนักเรียน นักเรียนที่มีพฤติกรรมเสี่ยงลดลง เกิดจากกิจกรรมการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการคุ้มครองนักเรียนของสถานศึกษา โดยมุ่งเน้นดูแลนักเรียนทุกกลุ่ม ทั้งกลุ่มเด็กเก่ง เด็กดี เด็กมีความสามารถ กลุ่มเด็กปกติ กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มมีปัญหา ให้ได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ พร้อมทั้งการสร้างภูมิคุ้มกัน และเสริมสร้างทักษะชีวิต การทำขนมโดนัทจิ๋ว น้ำมัลเบอรี่ น้ำมะนาวอัญชัน ให้กับนักเรียนตามแนวทางการจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต ที่บูรณาการในกลุ่มสาระการงานอาชีพ กิจกรรมที่ 3 พัฒนาเครือข่ายระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผลการดำเนินงาน สร้างเครือข่ายความร่วมมือระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยดำเนินการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ระหว่างผู้อำนวยการโรงเรียน นายกองค์การบริหารส่วนตำบล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ตำรวจโรงพักอำเภอสะเดา และสร้างช่องทางการติดต่อสื่อสาร รับส่งข้อมูลที่รวดเร็ว กิจกรรมที่ 4 นิเทศ ติดตามและประเมินผลการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผลการดำเนินงาน แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการนิเทศ ติดตามและประเมินผลการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนบ้านหัวถนน มีการวางแผน สร้างความเข้าใจในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน แบ่งคณะกรรมการดำเนินงานชัดเจน ครูที่ปรึกษาให้ความสำคัญการจัดกิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง และจัดการเก็บข้อมูลของนักเรียนเป็นปัจจุบัน ด้านการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล อย่างเป็นขั้นตอน การใช้แบบประเมิน SDQ ร่วมกับการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อให้ครูที่ปรึกษาได้รู้จักนักเรียนทุกคน ด้านการคัดกรองนักเรียน มีการพิจารณาข้อมูลที่เกี่ยวกับตัวนักเรียน เพื่อจัดกลุ่มนักเรียนเป็นกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา และกลุ่มพิเศษ การจัดกลุ่มนักเรียนนี้มีประโยชน์ต่อครูที่ปรึกษาในการหาวิธีการเพื่อดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างถูกต้อง โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาให้ตรงกับปัญหาของนักเรียน ด้านการส่งเสริมและพัฒนานักเรียน โรงเรียนจัดกิจกรรมสนับสนุนให้นักเรียนทุกกลุ่มพัฒนาเต็มศักยภาพ เกิดความภาคภูมิใจในตนเองด้านต่างๆ การจัดกิจกรรมโฮมรูม การเยี่ยมบ้าน การจัดประชุมผู้ปกครองชั้นเรียน และโครงการกิจกรรมเสริมสร้างทักษะการดำรงชีวิต และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหา มีครูที่ปรึกษา ให้คำปรึกษาแนะนำเบื้องต้นแก่นักเรียน และจัดกิจกรรมเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหานักเรียน ด้านการส่งต่อ ครูประจำชั้นส่งต่อไปยังครูที่สามารถให้การช่วยเหลือนักเรียนได้ ขึ้นอยู่กับลักษณะปัญหา เช่น ส่งต่อครูแนะแนว ครูประจำวิชา ด้วยการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เหมาะสมกับวัย และพัฒนาการของผู้เรียน โดยการส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตนเองได้ ตามความสนใจและเต็มตามศักยภาพ เช่น การจัดตั้งชุมนุมภาษาไทย นวดฝ่าเท้า ฟุตบอล ทำได้ขายเป็น จัดกิจกรรมออกงานการแสดงงานสำคัญต่างๆ เช่น นวดฝ่าเท้างานวัด รำมโนรางานหมู่บ้าน งานวัด และยังเชิญวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน มาให้ความรู้ในการจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ จัดกิจกรรมใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีการประสานหน่วยงานภายนอก เช่น ครูแด จากโครงการครูแด โดยเป็นโครงการที่ประสานกำลังระหว่างตำรวจจากสถานีตำรวจสะเดา ผู้ปกครองและชุมชน เข้ามาแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกัน ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว รักษาระดับเพชรปีที่ 1 เพื่อเป็นโครงการด้านการป้องกันและแพร่ระบาดยาเสพติด ที่มีรูปแบบที่ชัดเจน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน